สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโชษิตา นามโชติ รหัสนิสิต 67030676 คณะวิทยาศาสตร์ สาขาวาริชศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่สายแต่งภาพต้องมีติดเครื่องค่ะ นั่นก็คือ Meitu ค่ะ เป็นแอปแต่งภาพและวิดีโอจากประเทศจีนค่ะ ที่ใช้งานง่ายมากและให้ผลลัพธ์เหมือนมืออาชีพเลยค่ะ
Meitu เป็นแอปฟรีที่สามารถโหลดได้ทั้งใน Android และ iOS ค่ะ จุดเด่นคือมีฟังก์ชันแต่งหน้าอัตโนมัติ ปรับผิวขาวใส ลบริ้วรอย และมีฟิลเตอร์แนวเกาหลี ญี่ปุ่น จีน ให้เลือกเยอะมากค่ะ เรามาดูวิธีใช้งานคร่าวๆกันค่ะ เริ่มจากเลือกรูปภาพที่เราต้องการแต่ง จากนั้นเลือกเมนูปรับแต่งจะมีเครื่องมือต่างๆ เช่น เมคอัพ จะมีลิปสติก คิ้ว ดวงตา เราจะเลือกคอนทัวร์หน้า และเติมแก้มให้อมชมพูขึ้นค่ะ ตกแต่ง ช่วงนี้เป็นเดือนของเทศกาลฮาโลวีน ก็จะมีสติกเกอร์แดร็กคูล่า เข็มกลัด แมงมุมต่างๆ มากมาย ช่วยเพิ่มสีสันบนใบหน้าค่ะ แปลงโฉม ช่วยให้ใบหน้าเราเรียวเล็กขึ้นค่ะ คอนทัวร์ผิว ทำให้สีผิวสม่ำเสมอขึ้น และลดความเหลืองของผิวลง นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถตัดต่อวิดีโอได้ด้วยค่ะ มีเทมเพลตสำหรับใส่รูป เพลง ข้อความ เอฟเฟกต์ ไม่ต้องใช้แอปอื่นช่วยเลยค่ะ เห็นไหมคะ จากภาพธรรมดาธรรมดากลายเป็นภาพสวยเหมือนถ่ายจากสตูดิโอ Meitu ใช้งานง่ายมาก มือใหม่ก็แต่งได้ แถมไม่ต้องเสียเงินซื้อฟิลเตอร์เพิ่มเยอะด้วยค่ะ เหมาะกับคนที่ชอบทำคอนเทนต์ หรืออยากแต่งภาพโปรไฟล์ให้น่าดูขึ้นค่ะ
สำหรับใครที่ยังไม่เคยลองแอป Meitu นะคะ แนะนำเลยค่ะ ครบจบในที่เดียว ทั้งแต่งภาพและวิดีโอ ดาวน์โหลดฟรีได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ